สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาทานข้าวครับ ป่นเห็ดไข่
ข้าว
มาเด้อ ผมป่นเอง
กินข้าวกันเด้อพี่น้อง
ผมป่นเองครับ เค็ม
ที่แซ่บ
ต้มกับลาบ
ข้าวติดมันแล้วก็อุ่น
ต้มเครื่องในกับลาบเนื้อ แจ่วเห็ดไข่ มา มา เปิดพัดลมมาเปิด
ลมใหญ่ค่ะยุ่น
มือออกส้ม ได้เลย มาต้มใส่น้ำอุ่น ปกติมาเสียไว้มีนะ มันจะฮ้อน
ต้มกันมา
คืออุ่นแล้วอุ่นอีกวะ
ของเก่า ได้ ไม่ได้เนาะ
เอาไว้อยู่รถ มาจ้ำแจ่วขมๆ มาเลยครับ
แจ่วมันจะมีแซ่บได้ นะ เอามากินข้าว
มันเด้อ เค็มบ่
กินแล้วแม่กินแล้วเมื่อคืนเต็มจานแม่
มาเลยครับ จาง จาง
จางไม่ค่อยได้เผ็ด เค็มมันกินกันนะ
มันเด้อครับมันเด้อ
โอ้ทางงานอะไร
อืม
ทางงัดใส่ แต่ก็ไม่กินได้ ไม่กินไม่ได้เลย
กินสองสามคำพอแล้วเห็ดนี่
นี่ค่ะ
เขาป่นกันมาใส่มะนาวเพื่อ
ทำงานนะนัว เห็นคือ ท่านผู้ชม เต็มจานไหมกินเป็น
ถึงหนึ่งพอ
ที่เฮ็ดอันนั้นออกบ่เฮ็ดเฮ็ดพวกก็ออกบ่เฮ็ดบ้านเฮ็ด
จากหอมลงนะ ออกเลยออกแต่เป็นยางนะ เป็นเขาเก็บอยู่
โอ้ยเอาเข็มยางพ้นยางแล้ว
ไม่พ้นนะเป็นยางง่ายเขานะ
งัวบ่ไฟ
งัว
อืม
เพิ่มกินเชื่องัวควาย
งัวแซ่บ
ผมกินงัวควาย หนังเข้มกิน <laughs> อิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว
น้ำเค็มสิ
หนังเข้มกิน
คนกินน้องมันบ่กินเนื้อมัน มันคือว่ามาสิ
ได้อันอยู่ อีก10 อันผมเพิ่น อิ่มแล้วครับขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับที่เข้ามา อีกเครื่องนึง เมมเต็มครับอีกเครื่องนึง ถ่ายคลิปไม่ได้ เดี๋ยวเข้าไปลบอยู่
ป้ามันไงจะกิน
ยุงนะ
ไปเลย
กัดแถวหน้าผากกัดตาค่อยมานะข้าวก็ดี
นี่หลาย
เมื่อคืนนี่มึนตาเมื่อคืน
กัดกันนี่
ก็นี่ ก็ไปหาเห็ดเลย
มันเป็นยุง จะพูดทั้งหลาย ยุงน้อย
ยุงกัดตาครับเพิ่งเมื่อคืนนี้เจ็บตา นอน ดูเขาไปลบตรงไหนเนาะ รูปภาพ วิดีโอ โอ้ย้าย การขยะ ถ่ายคลิปไม่ได้นะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่เข้ามามาเด้อครับมากิน ป่นเห็ดไข่ไม่รู้ว่าเห็ดไข่ครับ กินนิดเดียว เราจะเข้าไปลบ นี่มันถ่ายคลิปไม่ได้ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ อิ่มแล้วแม่อิ่มนะครับ ผมก็อิ่มแล้วครับกินแป๊บเดียว 5 นาทีอิ่ม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ พบกันใหม่ไลฟ์สดนะครับ คลิปหน้าหรือไลฟ์หน้านะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย
กิน